สบายดีอย่าเอ่ยมาพบกับสอง H หกหกแปดแปด กับรายการหัดพาเบิง มื้อนี้พี่น้อง สิ มาเฮ็ด ก้อยปลาให้กินพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง แล้วก็สิบอก เอ่อวิธีเฮ็ดเลย เนาะว่าก้อยปลานี่เฮ็ดแนวใด อันนี้บอก เพื่อผู้บ่รู้เด้อพี่น้อง ผู้ใดรู้แล้วก็แล้วเนาะแต่ว่าก้อยปลามันก็มี สูตรไผสูตรมัน สิเป็นแนวใดก็เบิ่งนำกันพี่น้อง คั่วแล้วเด้อพี่น้อง นี่ ปลาสองตัว ประมาณโลหนึ่ง ปลานิลพี่น้องปลานิล บัดนี้สิมาซอย ซอยเป็นตอนน้อยๆแบบนี้แหละพี่น้อง บางสูตรเพิ่นก็ ใส่ปีใส่หมักถั่วงอก แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง แต่ว่าสูตรหัดนี่ก็ สิเอาหมักถั่วนี่แหละใส่ ผักหอมบัวก็ใส่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพื่อดับกลิ่นคาว นี่ก็หอมอันนั้นผักหอมป่นพี่น้อง งามๆ ฝั่งไทยจะเอิ้นผักหอมหยังพี่น้อง คอมเมนต์บอกแหน่เด้อใส่ผักหอมหลายๆ จั่งหอมพี่น้องเอ้ยตัวนี้ปลาซอยแล้วเด้อพี่น้อง ซอยตอนน้อยๆน้อยๆคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ สิคั่นมะนาวเด้อพี่น้องบัดนี้ ใส่เกลือ เกลือน้อยหนึ่ง นี่ก็สิบีบมะนาวคั่นพี่น้องเอ้ยบีบมะนาวใส่โลดเด้อพี่น้อง บ่ต้องย้านว่ามันสิส้มเกินไปเด้อพี่น้อง มันบ่ส้มเนาะ เพราะว่ามะนาวมันก็สิไปตัด อัน คันสิเว้าแล้วเฮ็ดให้ซี้นปลานี่มันหันพี่น้อง เฮ็ดให้มันแน่นๆขึ้นมาเฮ็ดกินอยู่ครอบครัวตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายดอก ช่วงโควิดคิดอยากแหน่ก็เลยเฮ็ดกินเอง ให้แม่ครัวประจำเรือนนี่แหละเฮ็ดให้กินพี่น้องคั้นแล้วก็ซาวจนมันได้พู้นเด้อพี่น้องเห็นบ่ น้ำมันเริ่มออกแล้วพี่น้อง น้ำตัวเราคั้นนี่แหละพี่น้อง เราสิไปอ๋อใส่ปลาแดก อ๋อใส่ปลาแดกแหน่ อ๋อใส่แป้งนัวแหน่ แล้วก็เอามา มาคนอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง บ่ทันได้แล้วเด้อ อันนี้กำลังขั้นตอนการคั้นปลาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ลองเอาสูตรนี้ไปลองเฮ็ดเบิ่ง อ่ะ นี่น้ำที่เราคั้นปลาเมื่อกี้พี่น้อง น้ำบักนาวหั้นแหละเขาเจ้าจะเว้า ก็สิเอาเอาะพี่น้อง เอาไปเอาะให้มันสุก ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ เข้ามาเบิ่งก็ได้ นี่เด้อพี่น้อง ซี้นปลาที่คั้นแล้ว ก็เป็นผงๆมาซี้ล่ะพี่น้อง นี่น้ำตัวคั้นแล้วสิไปเอาะ เติมน้ำแหน่น้อยหนึ่ง บ่ให้เพิ่นแข็งหลายพี่น้อง ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง คนลาวนี่ต้องได้ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดก เอามาเอาะพี่น้อง เอามาเอาะ ฟดแล้วเด้อพี่น้อง นะ มันฟดจั่งซี้แล้วก็ปะให้เย็นหน่อยหนึ่ง บ่ให้มันร้อนหลาย แล้วก็เอาไปหดเลย เพื่อว่าจะลวกปลาให้มันหดหน่อยหนึ่ง สิคนแล้วเด้อพี่น้อง สิคนแล้ว นี่น้ำปลาแดกที่เอาะเมื่อกี้นี่ ใส่ข้าวเบื่อ ข้าว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วดำพี่น้อง ข้าวคั่วดำ หมักพริกผง หมักพริกนี่ใส่หน่อยหนึ่งก็ได้พี่น้อง บ่แล้วเรายังสิกินกับคือเก่า แป้งนัว น้ำปลาแดกตัวเฮาอ้ออันเด้อพี่น้อง ก็ยังร้อนๆอยู่ ให้มันลวกปลาแหน่น้อยหนึ่ง ใส่นี่กะตวงเอาพี่น้อง ใส่แล้วก็จะน้อยปรุงแล้วหมดแล้วก็ สิ ซีมเบิ่งคันบ่นัวก็สิใส่ใหม่อีก ขออภัยเด้อพี่น้องมีเสียงรบกวนแหน่ เพราะว่าถ่ายอยู่เรือนครัว มันก็มีเสียงเป็ดเสียงไก่เสียงห่าน เป็นบ่นๆอยู่ ผักหอมพี่น้อง อืม มาได้แล้ว ใส่จานนี่แหละ ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จานบ่หอมเลย สมามาเน็ตเดียวลูกโดดแต่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน อืม ก้อยปลาพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่สวนคือเก่าก้อยปลาก้อยปลาพี่น้อง มามามากินข้าวนำกัน โอ้ยไก่กาหน้าหัวพี่น้องเอ้ย ข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวเห็นบ่อายข้าวฮ้อนๆเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน สองคนพี่น้องเอ้ย
กินน้ำมัน
กินนำกันนี่แหละมา
เห็นบ่
อืม แซ่บหลายเนาะ อืม ครับก่อน มักพริก อืมอืมฝีมือพา
เนี่ย
มีเชฟประจำเพื่อนพี่น้อง อาหารก็เลยแซ่บแน่คันบ่ย่องเพิ่นสิบ่ได้กินอีกเด้ <laughs> อันก็แซ่บไปดีมันไม่ได้ตัวย่องกันพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อโอ้ยแซ่บแซ่บ
อืม
อืม
ย่างไปไล่ควายแล้วก็เอามาพริกมาเลย
อืมเกิดค่อยละอืม
อืมมะขามคิ้วอ่ะ
มะเขือกล้วยมากพี่น้องเอ้ยอืมงัวอืมเขือคำใหญ่พี่น้องเอ้ยอืมปลามันยางไปเองมั้งเอาแม่มุอืมอืมน้องกล้วยพี่น้องงัวอืมงัวมาอืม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 งัวพี่น้องเสียงงัวกินข้าวอยู่สวนเด้อพี่น้อง ขออภัยเสียงรบกวนหลาย
อืมมันตะหมู
คืออยากกินก้อยปลาพี่น้องเอ้ย เขาก็ก้อยปลา อืม มื้อหน้าเฮ็ดซอยจ้ำสะบิ ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ผ่านจมูก สูตรนี้นี่แซ่บพี่น้อง อืมลมมาเย็นเด้ ซื้อแต่ว่าก้อยปลาพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้น ก้อยฮดเนาะ อยู่ฝั่ง ฝั่งเพื่อนบ้านหรือว่าฝั่งไทยนี่ ก็มีบ่พี่น้องแบบนี้ คันมีก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้อง หันก็เห็นเพิ่นเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเนาะ ฝั่งอีสานนี่คือสิมี มันคล้ายๆกันเนาะ อุ้ย อุ้ย เสียงห่านนะพี่น้องเอ้ย ห่านอยู่เพื่อนฮัดเองนี่แหละ มันอยาก ห้องมันอยากห้องก็ห้อง มันห่านไม่ไกลง่วงพี่น้อง ทำเนี่ย ผู้ใด เบิ่งกับ กด ติดตามให้เด้อพี่น้อง เนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คือทางช่อง H หกหกแปดแปด เอาเป็นว่า คลิปเอ่อก้อยปลา ก็สิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง เอาไป พ้อกันในคลิปใหม่เนาะ ลืมติดตามนะพี่น้องบ๊ายบาย